สวัสดีครับผมสส.กอล์ฟนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีเนี่ยน้ำท่วมไปประมาณ3เดือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้รัฐบาลเองเนี่ยก็ได้มีนโยบายในการเยียวยาชาวบ้านนะครับที่น้ำท่วมใน57จังหวัดหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดกาญจนบุรีและที่แห่งนี้ก็คือตำบลวังเย็นครับผมเองก็ มารักษาสิทธิ์ให้กับชาวบ้านนะครับเพราะผมคิดว่าชาวบ้านเนี่ยไม่น่าจะลงทะเบียนกันที่จะได้หลังละ 9,000 บาทนะครับมีบ้านเลขที่ไม่มีบ้านเลขที่ก็สามารถทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาดูแล้วก็มาลงทะเบียนให้กับชาวบ้านเพราะว่าผมเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่ชาวบ้านควรจะได้รับครับในการเยียวยาจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาครับ คราวที่แล้วไม่ได้ลงน้ำท่วม ผมมา จะมาลง เพื่อเขาจะโทรเขาจะมาเช็คกับท่านไปที่ลงทะเบียนให้เดี๋ยวเขาจะโอนเข้าพร้อมเพย์ นั้นมีบัญชีพร้อมเพย์เปล่า ของแม่มีใช่ป่ะครับ
เกษตรแม่เอาไปได้เลย วันที่ตั้งการรถไฟที่ลงเรื่องลงทะเบียนเรื่อง
เนี่ยวันนี้จะพาไปซื้อเพราะว่าบางทีบ้านถึงบ้านได้
คุณป้าครับรู้ไหมครับว่ามีการช่วยเหลือ เยียวยาแบบนี้ไม่รู้เลยใช่ไหม อืม แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่สสมาลงพื้นที่ได้มาช่วยเหลือ
ดีใจ ตอนนั้นถามว่า เก็บได้แค่ค่าเม็ดค่าพันนะว่ายังไง บอกยายทำเยอะแยะอย่างนี้ใครจะไปให้เขาไหว
อืม โอเคครับ
ลูกยกใช่ไหม ใช่ค่ะ